ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ วันนี้พ่อเฮงสิพาพี่น้องนะครับผมมาตามแนวทางของอาจารย์ซี่หกนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นสูตรคำนวณ เป็นเลข กำลังวันนะครับ ตามงวดที่ผ่านมาแอดมินบ่ได้ มาตามนะครับแอดมินบ่ได้มาตาม ก็มี เว้นอยู่งวดนี่นะครับโอ้ยงวดที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า มากับพ่เจอเพิ่นนะครับ เพิ่นกลับไปกิจนิมนต์ ทาง นอกพื้นที่ก็เลยบ่ใครได้พ้อเพิ่นก็เลยเอาเปรียบมาบ่ได้ เจอเพิ่นก็เลยบ่ได้ตามให้นะครับงวดนี้ สิมาตามให้พี่น้องคือเก่านะครับ เอาไปเปลี่ยนข้อมูลแนวทาง นะครับเกี่ยวกับโชคลาภเพราะว่าเพิ่นใส่เลขกำลังวัน มาเฮ็ดเปลี่ยนแนวทางให้พี่น้องนะครับตอนนี้ก็ให้เพิ่น เขียนตัวเลขให้ก่อนนะครับให้เพิ่นคัดตัวเลขให้ก่อน พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้เด้อนะครับ ก็อย่าลืมให้ติดตามทาง YouTube ด้วยครับเด้ออย่าไปติดตามทาง Facebook นะครับกันพี่น้องติดตามทาง Facebook ก็ให้เบิ่งโลโก้ให้ดีนะครับโลโก้อยู่ตามคลิปนะครับ โลโก้อยู่ตามคลิปนี่สิเป็นรูปพ่อเฮงเท่านั้นนะครับบ่เป็นรูปพญานาคนะครับเด้อคันรูปพญานาคนี่ของแอบอ้างนะครับ คันโลโก้ของพ่อเฮงก็สิเป็นโลโก้เดียวกันครับอยู่ทาง YouTube นะครับ นี่เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขที่อาจารย์ซี่หกนะครับเพิ่นได้ คัดออกมาในงวดนี้นะครับ ครับเพิ่นคัดออกมาแล้ว งวด วันที่สิบหกมีนาคมนะครับวันที่สิบหกมีนาคมนี่เพิ่นว่า ตัวเลขเด่นนะครับตัวเลขเด่นตัวเลขโชคลาภนี่สิเป็นเก้ากับห้านะครับ เด่นเก้ารองห้า นะครับ การจับคู่ก็สิมีหนึ่งห้ามีสองเก้าห้าสอง แล้วก็จะมีสี่เก้า แปดสอง ห้าหก กันสองชุดนะครับกันสองคู่มีสิบเก้ากับแปดเก้า กันสามตัวนะครับสามตัวก็หนึ่งแปดเก้านะครับพี่น้องหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเอาไว้ทะรุ่นโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ หลังเทื่อก็อาจจะเป็นโชคลาภหลังเทื่อก็อาจจะบ่เป็นก็ได้นะครับ ทางช่องของเขามานำเสนอพี่น้องได้รับชมกับเปลี่ยนเพียงแค่แนวทางบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้าว่ามันสิมาตัวใดออกตัวใด อันนี้เป็นเพียงการคำนวณให้เป็นแนวทางซื่อๆนะครับเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภประจำวัน นะครับ บางเทื่อมันก็มาตรงกันบางเทื่อก็บ่ตรงกัน เงินอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องนะครับ พี่น้องก็ตัดสินใจเองนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมใส่วิจารณญาณให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มีคู่เน้นให้นะครับคือเน้นแล้วนะครับหกคู่ ตามนี้พี่น้องเห็นบ่น้อคันบ่เห็นเดี๋ยวแอดมินสิขออนุญาตนะครับจด จด ให้เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ พี่น้องสิได้เห็นคักนะครับเนาะ กันย่ำเข่ากับเข่าบนล่าง เข่าตรงๆพร้อม <laughs> พี่น้องอย่าลืมว่ามีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ การคำนวณก็บ่แม่นว่าสิเป๊ะตลอดนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงของเขานะครับเขาสิเบิ่งถือช่วงที่เพิ่นมาบ่ หรือว่าช่วงที่เขาเบิ่งนั่น ดวงเพิ่นสิมาบ่ ระหว่างผู้ให้กับผู้รับนะครับ อันนี้ก็ บวกหลายๆอย่างนะครับประกอบหลายๆอย่างประกอบ หลายๆอย่างใส่กันนะครับ บางเทื่อก็เป็น โชคลาภ โชคใหญ่คักบางเทื่อนะครับบางเทื่อก็ เป็นเรื่องใหญ่คัก <laughs> เออ อ่าพอเห็นกำลังเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้พัดลมอันนั่นปากกาอาจสิบ่ใครคมปานใดเด้อพี่น้อง มีสี่เก้ามีแปดสอง มีแปดสอง มีห้าหก นะครับ กันสองคู่ คือล้มแต่ละ เอาปัดที่นี่นะครับจดให้แล้วนะครับ นี่ตัวใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ มีเด่นเก้า เด่นเก้าเด่นห้านะครับ จับคู่ก็จะมีหนึ่งห้า สองเก้า ห้าคมนะครับ มีเด่นเก้า เด่นเก้าเด่นห้านะครับ จับคู่ก็จะมีหนึ่งห้า สองเก้า ห้าสอง ก็จะมีสี่เก้า แปดสอง ห้าหก กันสองคู่คือหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้าสำหรับสามตัวก็หนึ่งแปดเก้านะครับ หนึ่งแปดเก้า พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อหรือว่าสั้นก็จดไว้นะครับ เป็นงวดของวันที่เอาลืม เป็นงวดของวันที่หนึ่งมีคอหกห้านะครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางของ อาจารย์สี่หกนะครับ เด่นเก้าเด่นห้า นะครับ จับคู่ก็จะมีหนึ่งห้ามีสองเก้า มีห้าสอง มีสี่เก้า มีแปดสอง มีห้าหก แล้วก็จะมีคู่กันอีกสองคู่นะครับ คู่กันอีกสองคู่คือหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้า สามตัวก็จะมีหนึ่งแปดเก้านะครับ เป็นงวดของวันที่หนึ่งเออวันที่สิบหก มีนาคมนะครับสิบหกมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ พี่น้องจดไว้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เป็นแนวทางของเพิ่น นี่ งวดที่ผ่านมาบ่ได้ตามเพิ่นนะครับเด้อ งวดที่ผ่านมาบ่ได้ตามเพิ่นเพราะว่ามากับบ่เห็นเพิ่นบ่ทมจังหวะเพิ่นอยู่นะครับ น้ำเพิ่นไปกิจนิมนต์แล้วจังค่อยมาจังสีนะ ก็เลยบ่เห็นเพิ่นนะครับ แต่ว่างวดนี้มา เห็นเพิ่นอยู่พอดีก็เลยได้ขอแนวทาง นำเพิ่นไปพี่น้องได้รับชม เพื่อเปลี่ยนแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าพี่น้องสิเบิ่งเป็นสติเบิ่งเป็นสถิติ เบิ่งเป็นความบันเทิงก็ได้นะครับ โชคลาภเป็นเรื่องของส่วนบุคคล บ่สามารถสิไปให้ ไปมีโชคแทนกันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับบุญ ของแต่ละท่านแต่ละคน ขนาดเบิ่งอยู่น้ำกันนี่ก็ยังบ่เอาน้ำกันก็มีนะครับ วันนี้เพิ่นก็ให้ไว้จังซี่นะครับ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขโชคลาภตัวเลขเด่น สิเป็นตัวเลขนี้นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ สี่หก นะครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วก็จะลืมฝากกดติดตามไว้นะครับ กดคำว่าติดตามให้เป็นตัวหนังสือสีเทาแล้วก็แตะที่ กระดิ่งไว้ นะครับ พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ทั้งเขาได้อัปโหลดคลิปลงไปนะครับ อาขอให้สุขโชคมันมันล่ำล่ำรวยๆเด้อนะครับ ขอให้ถูกหวยนำกันทุกท่านทุกคน อย่าเก็บอย่าจนขอให้หังหังมีสีสุขนำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ